เฮ้ยทุกคน เหมือนเขากลับมาแล้วนะครับสวัสดีนะครับพี่ FC ทุกคนนะครับวันเนี้ย ผมเนี่ย ตอนเนี้ยเป็นเวลา4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับผมรีบขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่า ผมได้ยินข่าวนะครับหนุ่มกะเหรี่ยงเนี่ย ไปจับ สาวลับแลนะครับทุกคน โอ้โห ทีนี้เป็นเรื่องใหญ่แน่นอนครับทุกคน คือ พวกเราเนี่ย ไม่ใช่นกสองหัวนะครับพวกเราต้องการ ถ่ายคลิปเฉยๆนะครับทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมอะ จะเดินทางตามหาหนุ่มกะเหรี่ยงกันเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะครับวันนี้จะเจอหนุ่มกะเหรี่ยงไหมเพราะว่า ได้ยินแดงบอกมานะครับว่าเขาแบบลักพาตัวสาวกะเหรี่ยงนะครับทุกคนเอ้ยสาวเมืองลับแลนะครับ ทีเนี้ย เดี๋ยวเราเนี่ยจะตามหาทุกกันดีกว่าเลยครับทุกคน เพราะว่ามันจะมืดแล้วนะครับทุกคนดูจากเวลานะครับประมาณ4 โมงจะ5 โมงครับ ในป่าต้องใช้ระยะเวลาทางในการเดินกลับแล้ว เดี๋ยวยังไงเนี่ย เราเดินทางกันต่อเลยดีกว่าครับทุกคน ตรงนี้ครับตรงก็เป็นจุดที่ผมเจอลุงชัยนะครับทุกคน ผมเดินมาถึงจุดตรงที่เจอลุงชัยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ย จะเดินตามหากันเรื่อยๆนะครับทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยคือ ตรงที่แดงพาน้องเมาคลีนะครับมา คุยกับเพชฌฆาตแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราเดินตามลายของแดงมาเลยนะครับ นี่ก็ เป็น เวลาเย็นนะครับทุกคน สวยมากครับทุกคนน้อง หนุ่มกะเหรี่ยงทำอย่างนี้นี่ แย่นะครับ ถือว่าแย่มากเพราะว่า มีเรื่องอีกแล้วอยู่แล้วอ่ะไปก่อเรื่องเพิ่มนะครับทุกคน เนี่ยเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง สวัสดีครับ อุ้ย นี่ลุงเป็นใครครับ
เฮ้ย เอ็งรู้ใจหนุ่มกะเหรี่ยงไหม
ผมมาตามหาหนุ่มกะเหรี่ยงครับผม
อ๋อโอเคเลยมันไปทำเรื่องอีกแล้ว
โอ้หนุ่มนี่ครับแล้วท่านเป็นใครครับ
ไอ้แดงมาไหม
แดงไม่มาครับผม
ทำไม
แดง ผมไม่ทราบครับแดงให้ผมขึ้นมาตามหาหนุ่มกะเหรี่ยง
รู้ไหมมันไปทำอะไร
อะไรนะครับ
รู้ไหมมันไปทำอะไร
ทำอะไรครับลูก
มันน่ะไปลัก สาวเมืองลับแลพี่ชายเขารออยู่ตรงนู้นน่ะ
อุ้ยทุกคน เราจะได้เจอพี่ชายเขานะครับพี่ชายของสาวเมืองลับแลนะครับที่หนุ่มกะเหรี่ยงเขาลักพาตัวไปนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปคุยปรึกษากับเขานะครับแล้วเราจะไปบอกแดงนะครับทุกคน เพื่อที่จะทำได้การเร็วที่สุดนะครับทุกคน นี่พาผมไปพาผมเดินไปได้ไหมครับ
ได้
ไกล
ไอ้แดงทำไมมันไม่มา
ผมไม่แน่ใจเหมือนครับแดงบอกให้ผมมาตามหาหนุ่มกะเหรี่ยงเพราะว่าแดงก็มาบอกเรื่องผมเหมือนกันครับ แดง
เดี๋ยวพาไปอยู่ด้านหน้านู่นรอเขารอนานแล้วเนี่ย
ได้ครับทุกคน ไปครับไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินตามหากันเลยครับ
แล้วทำไมมาคนเดียวอ่ะ
ผมรีบครับพอดีว่ามันเป็นเหตุกระทันหันผมเลยขอมาคนเดียวครับ
โหเขามารอกันตั้งนานแล้วนะเนี่ยคิดว่าจะไม่มีคนมาแล้ว
อยู่ข้างบนเลยเหรอครับ
ไม่ค่อยไกลเนี่ยอยู่ข้างล่างนี่ นัดไว้ตั้งแต่เที่ยงนี่มาอะไร3 โมงกว่าเนี่ย
นี่นะครับ เราจะรีบไปนะครับทุกคน ตอนนี้ป่าเริ่มมืดแล้วนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าท่านเป็นใครนะครับ ท่านมาบอกข่าวอย่างนี้เรา ต้องไปให้ไวนะครับทุกคนเราจะได้ทันข่าวเขานะครับ เฮ้ย ใช่ท่านเพชฌฆาตไหมนั่นกางเกงเอ้ยสลงสีส้มอย่างนี้ท่านใช่เพชฌฆาตไหมนะ สวัสดีครับท่าน ผมฟลุ๊คนะครับท่านผมเป็นเพื่อนแดงครับ
มาทำอะไร
ผมมาตามหาหนุ่มกะเหรี่ยงครับผม เห็นเพื่อนท่านบอกว่า เขาลักพาตัวสาวลับแลไปอะครับ
แน่นอน
โห
แล้ว
แย่เลยดีอย่างนี้
พี่ชายเขารออยู่บนนู้น
เดี๋ยวผมขอสอบถามพี่ชายเขาหน่อยได้ไหมครับ
ก่อน
นะเดี๋ยว
มาทำอะไรแถวนี้มาใคร
ผมมาคนเดียวครับ
งั้นเข้ามา
เราไปกันดีกว่าครับทุกคน เข้าไปได้ใช่ไหมครับ
ได้ รีบคุยแล้วรีบกลับ
ใช่เพราะจะมืดแล้วนะครับ
ตอน
เห็นไหมเขารอมึงนานแล้วเนี่ย
ขึ้นมาให้ไว
เจ้าขึ้นไปตรงนู้นเลย
อ่อนช่วยมาให้ไว
สวัสดีครับ
เขารอนานแล้วเนี่ย
โหมีอยู่3 คนเลยนะครับทุกคน
มึงอยู่ตรงไหนเหรอ
สวัสดีครับ ใช่พี่ชายของสาวลับแลไหมครับท่าน
อ่า
อ๋อ นี่ท่านอยู่ในเมืองลับแลเหรอครับ
ใช่
แล้วเรื่องมันเป็นยังไงอะครับท่าน
ไอ้เรื่องนี้ มันจับตัวน้องสาวข้าไป
โหเขาจับตัวน้องสาวเขาไปนะครับ หนุ่มกะเหรี่ยงทำเรื่องอย่างนี้เหรอครับท่าน
เฮ้ย ข้าตามหามัน หายังไงก็หาไม่พบ
โห
มันใช้วิชาพรางตัวของมัน
โอ้ใช้วิชาพรางตัวนะครับ
ข้าเป็นห่วงน้องสาวข้าเหลือเกิน
เดี๋ยวผมจะช่วยตามหาอีกแรงครับท่าน
แล้วมึงมาจากไหนล่ะ
ผมมาจากหมู่บ้านทางฝั่งนู้นครับ
ตอนนี้เอ็งมาทำอะไรเหรอ
อ๋อ ผมได้ยินข่าวว่าหนุ่มกะเหรี่ยงไปลักพาตัว
มันไม่ลูกเลย
สาวอะครับ ผมได้ยินว่าเข้าไปลักพาตัวสาวอะครับ
กระเป๋าของมึงพกอะไรมาหรือเปล่า
ผมกระเป๋าผมมีแค่ยาครับผม ยาในการเข้าป่าแล้วก็ มีดหนึ่งเล่มครับผม
มึงแน่ใจนะ
มึงดูหน่อมแนมจังเลย
ใช่ครับ อะไรนะครับ
มึงดูหน่อมแนมจัง
โหท่าน นี่ผมรีบเข้ามาเลยเนี่ยเรื่องใหญ่เลยเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ ข้าเป็นห่วงน้องสาวข้าเหลือเกิน
โห
ไม่รู้ตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง
ใช่ครับท่าน ก็ไม่ถูกเหมือนกันนะครับที่หนุ่มกะเหรี่ยงทำแบบนั้นนะ แย่จัดเลย
ถ้ารู้อย่างนี้ ข้าให้ เราท่านเพชฌฆาตประหารมันไปแล้ว
ท่านส่งนี้ใช่เพชฌฆาตไหมครับ
อืม ใช่ แน่นอน
โอ้
คนเดียว นั่นน้องชายของข้า
อ๋อ มีน้องชายของท่านคนหนึ่งนะครับ
อืม
แล้ว
ว่าแต่มึงพอเจอมันบ้างไหม
เนี่ยผมก็มาตามหาเขาเหมือนกันครับผมก็คิดว่าจะเจอแต่ว่าผมก็หาไม่เจอไม่รู้ว่าเขาออกมาจากเมืองหรือยังนะครับ
แล้วข้าก็ออกมาตรงนี้แล้วมั้ง เพื่อ ตัวของมันตามหาแทบตาย ก็หาไม่พบ
โอ้ยังหาไม่พบนะ
ไอ้นั่น มันมีวิชาพรางตัว วิชามันเยอะเหลือเกิน
เนี่ยทีนี้นะครับทุกคน
เอ็งรู้ไหม คนเพชฌฆาต จะประหารมัน ก็ทำอะไรมันไม่ได้เลย
โอ้ทุกคน แก่งจริงครับวิชาเขาแก่งจริงครับหนุ่มกะเหรี่ยง แล้ว ท่านจะเอายังไงต่อครับให้ผมช่วยอะไรไหมครับ ช่วยตามหาอย่างเงี้ย
หากมึงเจอตัวมัน ช่วยจับมาให้พวกกูที
โอ้ได้ครับท่านเดี๋ยวท่านจะไม่ทำอะไรใช่ไหมครับ
ไม่เหลือ
แน่นอน
เขาก็ไม่การันตีหรอก
โอ้ ใช่เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันอันนี้ผมพอเข้าใจนะครับแต่มันมีทางออกที่ดีกว่านี้ไหมครับ
มันทำหลายเรื่องด้วยคนเนี่ย มันหลายเรื่องมาก
กูขอมึง อย่าถ่าย ให้เห็นใบหน้าของพวกท่าน
ได้ครับท่าน
ไม่งั้นชีวิตของมึงจะวายวอด
อ๋อ
มึงรู้ใช่ไหม
อันนี้รู้อยู่ครับ มันเป็นกฎ
ทรงแบบมึงหน่อมแน้มขนาดนี้ จะจับได้หรือหนุ่มกะเหรี่ยง
ไม่มันต้องลองครับท่าน แต่ผมเคยไปกับเขาหนึ่งครั้งนะครับท่าน ผมเคยไปเขามีวิชาเยอะอยู่ครับท่าน
เฮ้ย
คนนี้
แค่กี่นี่อี เปิดคว้า แค่กี่นี่อี แค่กี่มา อย่ามากี่ยี่อ่ะ แค่กี่แค่กี่
เดียว
สองคนเลยนะครับ เราเจอกันใกล้มากครับทุกคน
นี่คือภาษากายของพวกข้า
นี่เป็นภาษากายเหรอครับ
ภาษาของพวกข้า เอ็งไม่สามารถฟังรู้หรอก เอาละ
อันนี้ มันก็จะเย็นแล้วครับท่านเดี๋ยวผมต้องรีบกลับแล้วครับเพราะ ในป่าก็แย่อยู่นะครับ
นี่แหละมนุษย์ให้เสื้อผ้ามันมา
อ๋อ
เนี่ย มันต้องปกปิดใบหน้าของมัน ไม่งั้น คนที่ถ่ายทำเห็นใบหน้าของมัน คนนั้นจะซวยทันที
ใช่ครับทุกคนมันเป็นกฎนะครับ มันไม่มีการ ถ่ายหน้าจากมิติอื่นนะครับ
อย่ามากี่ยี่หรอก
แล้วจะ
อ๋อ ท่านอยู่3 คนเลยครับอันนี้มากันแค่นี้ใช่ไหมครับ
มาสามอย่าถาม
โห ทีนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับแล้วนะครับท่าน
งั้น ท่านตามหาต่อนะ เดี๋ยวข้าจะกลับเมืองแล้ว
ได้
ข้าจะกลับไปเล่าให้ท่านพ่อของข้าฟัง
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่ง
ท่านครับ ยังไงผมขอขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณท่านเพชฌฆาตนะครับทุกคน
ที่คอยช่วยเหลือข้ามาโดยตลอด
สลงสีส้มคือเพชฌฆาตนะครับ
ตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้ว มีคุยคว้า อยู่นี่ งั้น ท่าน รบกวนท่านตามหาต่อเถอะ
ได้
เดี๋ยวข้ากับน้องชายของข้า
รีบกลับก่อนเถอะก่อนที่ประตูจะปิด
ไป
ประตูเมืองลับแลจะปิดนะครับเขาต้องรีบกลับ
เฮ้ย
ที่ไหน
ข้ามีอีกเรื่องหนึ่งจะฝากบอกเจ้า
ว่าไงครับท่าน
เจ้ารู้จักเพื่อนแดงไหม
รู้จักครับผม
ของเองอ่ะ ฝากบอกที่ ว่าให้ดูคนที่ชื่อเมาคีดีๆ
เมาคีเหรอครับ
ใช่
อ๋อ ได้ครับท่านเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปบอกแดงให้ครับ เป็น
ชาติปางก่อน เขาเป็นนายของข้า
ใช่เหรอครับ
เขาเป็นกษัตริย์ใหญ่
เอาละ
โอ้
ชีวิต ข้าจะไปแล้ว
ท่านจะไปแล้วเหรอครับ ผมต้องขอโทษแทน
น้องชายของข้า
หนุ่มกะเหรี่ยงด้วยนะครับ
ต้องรีบพามันเข้าเมือง
ได้ครับท่าน
ข้าไปแล้ว
รับเชิญ
เฮ้ยทุกคน เหมือนเขากลับมาแล้วนะครับสองพี่น้องนะครับเขาน่าจะเข้าเมืองกันแล้วนะครับ แล้วท่านเพชฌฆาตจะตามหาต่อใช่ไหมครับ
ตามนั้นแหละ
อ๋อ
แล้ว
แล้วเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วเนี่ยครับท่านเพราะว่ามันก็เริ่มเย็นแล้วครับ
ข้าจะขอย้ำพวกเจ้าอีกเรื่องหนึ่ง
ว่าไงครับ
ฝากบอกเพื่อนแดงของเองด้วย ให้ดูแลคนที่ชื่อเมาคลีดีๆ
น้องเมาเคียเหรอครับ
ใช่
อ๋อ ทำไมอะครับ
ชาติที่แล้วเขาเป็นกษัตริย์ของข้า
อ๋อ
เขาเป็นนายของข้า เขาดูแลข้ามาอย่างดี
อ๋อ ทั้งหมดก็เป็นอย่างนี้นะครับทุกคน เรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องลงไปบอกแดงนะครับ
เขาเป็นผู้มีบุญ มีศีลธรรม ไม่เบียดเบียนแม้แต่สัตว์ตัวเดียว แม้กระทั่งมดตัวเล็กๆ
อ๋อ ผมเข้าใจเลยนะครับ เข้าใจท่านเลยนะครับ แล้วท่านจะกลับเลยไหมครับ
ข้ายังไม่กลับตอนนี้ข้า
หรือว่าอ๋อท่านต้องไปตามหาแล้วท่านจะไปทางไหนครับ
จะไปทางภาคตะวันตก
อ๋อ โอเคครับท่าน เดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเย็นเดี๋ยว
งั้นเอ็งรีบกลับไปเถิด
ได้ครับท่าน
ก่อนที่เอ็งจะไม่ได้กลับ
ได้ครับ สวัสดีครับท่านเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาผมบอกนะครับ เขาเดินไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเรากลับกันบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าเย็นแล้วนะครับ ท้องฟ้าเป็นสีส้มแล้วนะครับทุกคน มาทางไหนกลับทางนั้นครับทุกคน เดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ย นี่เราได้เวลากลับแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย เรานะจะไปตามหาหนุ่มกะเหรี่ยงนะครับ แล้ววันนี้เราต้องกลับไปบอกแดงเรื่อง ของน้องเมาคลีนะครับทุกคน น้องเมาคลีชาติปางก่อนเนี่ย มียศบรรถาบรรดาศักดิ์นะครับทุกคนเพชฌฆาตเขากลัวน้องเมาคลีนะครับเพราะเคยเป็นนายเขา โอเคครับทุกคน ยังไงวันนี้เนี่ย ขอบคุณนะครับทุกคนที่ติดตามผมนะครับ PPFC ทุกคนนะครับสวัสดีครับเอาไว้คลิปหน้านะครับทุกคนเอาไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ